อัปเดตใหม่ล่าสุดไม่ต้องปักหมุด แค่เพียงใส่ชื่อจังหวัดก็เพิ่มข้อมูลได้สำเร็จแล้วนะครับสำหรับท่านที่มีสถานะนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมไปดูในคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อปวงชนประชาชาวไทยทุกท่านทุกคนนะครับและข่าวสารเกี่ยวกับทางรัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดนะครับช่วงบ่ายวันที่ 11 เมษายนนะครับอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะครับทางระบบการเพิ่มข้อมูลเนี่ยเพิ่มเติมสำหรับนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมนะครับไม่ต้องปักหมุดแล้วนะครับซึ่งในช่วงเช้าเนี่ยนะครับมีปัญหามากมายนะครับที่หลายๆท่านทำการปักหมุดไม่ได้และกดดำเนินการยืนยันเพิ่มข้อมูลเนี่ยไม่ได้นะครับซึ่งณขณะนี้ทางผู้จัดทำระบบนะครับก็น่าจะทราบถึงสาเหตุนะครับและมีการแก้ไขในการเพิ่มแค่ชื่อจังหวัดก็สามารถกดปุ่มยืนยันเพิ่มข้อมูลได้สำเร็จเลยนะครับอ้าวเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในเรื่องนี้มีที่มาอย่างไรนะครับจากเมื่อเช้านะครับที่ผมได้ทำคลิปเนี่ยสอนทุกท่านนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่มีสถานะขึ้นว่านำส่งข้อมูลเพิ่มเติมนะครับและหลายๆท่านก็เริ่มส่งข้อมูลเพิ่มเติมกันในช่วงเช้าแต่ก็ยังมีติดขัดในระบบนะครับระบบยังเออกันอยู่นะครับแล้วก็มีคนเนี่ยแชร์กันมาทาง Facebook ต่างๆนะครับว่าให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้กดย้ำๆหรืออะไรอย่างนั้นนะครับก็มีหลายท่านที่ทำได้และก็มีหลายท่านที่ยังทำไม่ได้นะครับจำนวนมันเยอะจริงๆนะครับสำหรับผู้ที่ต้องนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยหลายแสนคนหรือน่าจะเป็นล้านคนกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ที่ระบบจะต้องรองรับข้อมูลของพวกท่านทุกคนเหล่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับรูปแบบของเว็บไซต์เนี่ยนะครับก็มีการเพิ่มปุ่มสีเขียวนะครับย้ำนะครับปุ่มสีเขียวนะครับไม่ใช่ปุ่มสีแดงหรือปุ่มสีเหลืองแต่ประการใดนะครับบางคนเนี่ยนะครับจะมาตรวจสอบข้อมูลแต่ไปกดปุ่มสีแดงกลายเป็นการยกเลิกข้อมูลนะครับมีหลายท่านที่แจ้งผมมาเนี่ย ไปกดผิดนะครับจะตรวจสอบข้อมูลแต่เราไม่ได้อ่านตัวหนังสือเราไปดูตามสีต่างๆและกดปุ่มไปเลยหลายท่านก็เสียประโยชน์ไปเลยนะครับผมก็ขอให้ท่านที่กดผิดไปแล้วเนี่ยนะครับจะมาตรวจสอบข้อมูลแต่ไปกดยกเลิกการลงทะเบียนให้ท่านติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยนะครับแต่สำหรับท่านที่จะต้องนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้กดปุ่มสีเขียวนะครับ ย้ำนะครับปุ่มสีเขียวนะครับเมื่อกดปุ่มสีเขียวไปแล้วนั้นกรอกข้อมูลต่างๆอะไรทั้งหมดนะครับตามข้อมูลของท่านนะครับและจะมีอยู่ช่วงสุดท้ายนะครับที่ให้ระบุนะครับบุคคลอ้างอิงท่านก็ระบุไปนะครับและก็ช่วงท้ายสุดข้อมูลสุดท้ายเลยก็จะเป็นการระบุสถานที่ประกอบการที่อยู่ในประเทศไทยที่ท่านใช้ขายของหรือทำอาชีพต่างๆตรงนี้นะครับเมื่อช่วงเช้าจะมีเป็นหน้าแผนที่ขึ้นมาแล้วก็ให้เราเนี่ยกดปักหมุดลงไปตรงนั้นระบบนะครับทางเว็บไซต์แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับน่าจะมีการส่งข้อมูลที่ผิดพลาดและยังไม่มีการเชื่อมโยงข้อมูลกับแผนที่ต่างๆนะครับในการส่งข้อมูลเข้าไปในระบบก็เลยทำให้มีการติดขัดทำให้ระบบเนี่ยมันเอ๋อไปนะครับก็ทำให้ผู้ที่จัดทำเว็บไซต์เนี่ยนะครับก็ได้ปรับปรุงระบบใหม่เมื่อในช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองนะครับเมื่อทำให้เป็นแบบนี้แล้วก็เพียงแค่เลือกจังหวัดเท่านั้นเองนะครับก็จะได้รับข้อมูลเนี่ยกดการยืนยันนะครับนี่นะครับเมื่อกดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคือปุ่มสีเขียวแถบยาวๆเรียบร้อยแล้วมันก็จะขึ้นข้อความดังนี้ขึ้นมานะครับมีเครื่องหมายถูกสีฟ้านะครับและก็ขึ้นข้อความว่าเพิ่มข้อมูลการลงทะเบียนสำเร็จแล้วระบุวันที่แล้วก็เวลานะครับตรงนี้ถือว่าท่านเนี่ยส่งข้อมูลไปสำเร็จแล้วเขาก็จะนำไปการตรวจสอบต่างๆนะครับด้วยระบบ AI ด้วย กระทรวงการคลังใช้คนมาตรวจสอบด้วยนะครับเพราะว่าจำนวนตรงนี้มีไม่มากแล้วนั่นเองนะครับก็น่าจะผ่านการคัดกรองกันทุกคนนะครับสำหรับการขอข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้นะครับน่าจะไม่มีใครไม่ผ่านข้อมูลตรงนี้เลยนะครับก็น่าจะพูดได้ว่าคนที่ได้สถานะนี้น่าจะ 70-80% แล้วในการที่จะได้รับเงินนะครับแต่ในการส่งเงินวันนี้มีการหยุดการโอนนะครับสำหรับทางธนาคารกรุงไทยจะหยุดการโอนเงินในวันที่ 11 และวันที่ 12 เนี่ยจะไม่มีการโอนเงินเข้าบัญชีใครทั้งหมดนะครับไม่ว่าคนที่ขึ้นสถานะว่าได้รับการโอนเงินอะไรแล้วต่างๆวันที่ 11 12 หยุดนะครับเพราะธนาคารกรุงไทยเตรียมระบบนะครับที่ใช้ในการตรวจสอบข้อมูลที่ท่านกรอกเพิ่มเติมเข้ามานี่แหละนะครับเพื่อคัดกรองคนที่อยู่ในรอบที่2เนี่ยให้ผ่านทั้งหมดนั่นเองนะครับก็น่าจะใช้เวลาเสร็จสิ้นเนี่ยภายในวันอาทิตย์นะครับตามที่ท่านลวรณและท่านอุตมะได้แจ้งมานะครับก็จะคัดกรองออกทั้งหมด 20 ล้านคนเนี่ยนะครับก็จะเหลือเพียงแค่ 8 ล้านคนเท่านั้นที่จะได้รับเงินนะครับและในวันที่ 13 ก็จะเริ่มโอนเงินทยอย เป็นล็อตๆไปวันที่ 13 น่าจะเป็นระดับหลักล้านคนกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเนี่ยนะครับไปดูวิธีการลงทะเบียนแบบละเอียดนะครับจากคลิปวิดีโอที่ผมได้ทำไว้ในช่วงเมื่อเช้านี้นะครับเดี๋ยวไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการในการกรอกข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยทำอย่างไรนะครับให้เราคลิกไปที่ปุ่มสีเขียวนะครับและพิมพ์เข้าไปนะครับระบุหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักนะครับ เราก็ใส่ไปนะครับแล้วก็หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านได้ลงทะเบียนเอาไว้นะครับ แล้วก็ตามด้วยวันเดือนปีเกิดนะครับ นี่นะครับทำตามนี้ได้เลยนะครับ เลือกให้ถูกต้องนะครับวันเกิดเบอร์โทร นะครับ แล้วเมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับให้กดที่ปุ่มสีเขียวนะครับมันก็จะขึ้นมาหน้าว่าความยินยอมในการให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ลองอ่านดูนะครับว่าจะมีข้อความว่าอย่างไรบ้างนะครับให้เราติ๊กไปที่เครื่องหมายถูกนะครับ นี่นะครับมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนมานะครับ มันสามารถตรวจสอบข้อมูลเนี่ยและกรอกข้อมูลได้แค่เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับในการเพิ่มเติมข้อมูลตรงนี้นะครับ พยายามกรอกให้ถูกต้องนะครับและกดปุ่มดำเนินการต่อนะครับ เมื่อเรากดปุ่มดำเนินการต่อไปถ้าใช้มือถือเนี่ยมันจะขอข้อมูลนะครับตำแหน่งที่อยู่ปัจจุบันของท่านท่านก็กดปุ่มอนุญาตนะครับแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ ก็มากรอกข้อมูลกันได้เลยนะครับนี่นะครับเลือกอาชีพก่อนนะครับในที่นี้ตัวอย่างนะครับเป็นอาชีพค้าขายสินค้าแฟชั่นขายเสื้อผ้าตามตลาดนัดนะครับข้อมูลที่กรอกนะครับมีประมาณ20กว่าข้อมูลนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับนี่นะครับอันที่1ก็ ที่อยู่นะครับ นี่นะครับ อันที่2ก็จะเป็นท่านเป็นเจ้าของกิจการเองหรือไม่แล้วก็อันที่3ก็จะเป็นจังหวัดนะครับเลือกให้ตรงนะครับจังหวัดที่ท่านประกอบอาชีพอยู่นะครับ อันที่4ก็จะเป็นก่อนเกิดคำสั่งปิดสถานที่เสี่ยงเนี่ยจากรัฐบาล ท่านเปิดร้านกี่โมงนะครับก็เลือกไปนะครับตอนช่วงเช้านะครับในที่นี้จากตัวอย่างเนี่ยขายของตามตลาดนัดนะครับก็เปิด น่าจะสักประมาณ8โมงนะครับเขาก็ได้เลือกเอาไว้ว่า8โมงแล้วก็ ข้อที่5จะเป็นเวลาปิดนะครับ เวลาปิดก็ขายของตลาดนัดบางทีมันมี2ช่วงนะครับก็เลือกเป็นช่วงดึกนะครับ ตั้งแต่8โมงถึงช่วงดึกถ้าท่านประกอบอาชีพอื่นนะครับก็ลองเลือกกันดูนะครับว่าข้อมูลเนี่ยน่าจะคล้ายๆกันอย่างนี้แหละนะครับ อันนี้เป็นข้อที่5ก็จะเป็นเวลาเลิกนะครับถ้าใครขายของตลาดนัดนะครับน่าจะเลิกประมาณ3ทุ่ม4ทุ่มนะครับตรงนี้ก็ให้ข้อมูลเข้าไปนะครับข้อที่6ก็จะเป็นในเรื่องของท่านซื้อสินค้า มาเพื่อนำไปขายบ่อยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็ น่าจะเลือกเป็น แล้วแต่เลยนะครับซื้อทุกวันซื้อทุกสัปดาห์ซื้อเดือนละครั้งตรงนี้นะครับนี่นะครับ ในที่นี้จากตัวอย่างนี้ก็เลือกเป็นซื้อทุกสัปดาห์นะครับก่อนเกิดสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับ กิจการของท่าน มีการจดทะเบียนการค้าหรือไม่ส่วนใหญ่นะครับแม่ค้าตลาดนัดนะครับในข้อที่7เนี่ยนะครับ จะไม่ค่อยได้จดกันนะครับเนี่ยนะครับ จากตัวอย่างนี้เขาก็ไม่ได้จดทะเบียนการค้านะครับ ก็ให้ข้อมูลตามความเป็นจริงนะครับ เนี่ยนะครับ อันสุดท้ายนะครับเลือกเป็นไม่ได้จดข้อที่8ก็จะเป็นก่อนเกิดสถานการณ์โควิดสถานที่หลักในการขายสินค้าอยู่ที่ใดนะครับข้อที่8ก็จะเป็นตลาดนัดนะครับ ตลาดสดตลาดนัดนี่นะครับมันก็จะมีให้เลือกเมนูข้อที่9นะครับก่อนเกิดสถานการณ์โควิดท่านขาย ผ่านช่องทางใดบ้างนี่นะครับหลายคนอาจจะเป็นออนไลน์ด้วยนะครับและไปขายตามตลาดนัดด้วยอย่างนี้นะครับ จากในตัวอย่างนี้ขายแต่หน้าร้านอย่างเดียวนะครับก็เลือกเป็นขายหน้าร้านอย่างเดียวนะครับ ข้อที่10นะครับก่อนเกิดสถานการณ์โควิดท่านมีระยะเวลาสต็อกสินค้า เท่าใดนะครับ จากตัวอย่างนี้ก็ได้เลือกเป็นการสต็อกสินค้านะครับบางคนก็สต็อก มากสต็อกน้อยหรือไม่มีสต็อกเลยก็เลือกตามความเป็นจริงไปได้เลยนะครับนี่ นะครับ ในตัวอย่างน่าจะเลือกเป็นไม่เกิน1เดือนนะครับเลือกเป็นไม่เกิน1เดือน ข้อที่11นะครับรายได้ก่อนเกิดคำสั่งนะครับ ปิดสถานที่นะครับ ก็ 5,000 ถึง 10,000 บาทต่อเดือนนะครับนี่นะครับเป็นรายได้ของแม่ค้าตลาดนัดนะครับ ข้อที่12นะครับก่อนเกิดคำสั่งปิดสถานที่เสี่ยงใน1วัน นะครับ ขายกี่ชั่วโมงนะครับ3ชั่วโมงถึง8ชั่วโมงต่อวันนะครับข้อที่13นะครับก่อนได้รับผลกระทบเนี่ยจากสถานการณ์โควิดลักษณะการรับเงินของท่านเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะมีแบบสดนะครับเป็นแบบออนไลน์เป็นแบบ QR code อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ให้เลือกไปตามความเป็นจริงนะครับอย่างในตัวอย่างนี้เลือกเป็นรับเงินสดแล้วก็เลือกเป็น โอนเข้าบัญชีด้วยนะครับ นี่นะครับ รับ2แบบนะครับรับเงิน2แบบ ข้อที่14นะครับก่อนเกิดสถานการณ์โควิดท่านซื้อสินค้าเพื่อนำมาขายซื้อมาจากที่ใดมากที่สุดนะครับ ก็มีให้เลือกนะครับซื้อจากผู้ผลิตซื้อจากโรงงานส่งสั่งออนไลน์อะไรอย่างนี้นะครับก็ให้กรอกตามความเป็นจริงไปนะครับ นำเข้าจากต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะครับ ในที่นี้เลือกเป็นซื้อจากร้านค้าส่งนะครับ ก็เป็น แม่ค้าขายเสื้อผ้านะครับตรงนี้ ถัดไปนะครับข้อที่15ท่านได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์โควิดอย่างไรโอ้โหข้อนี้แหละสำคัญที่สุดนะครับ ถ้าขายตลาดนัดเนี่ยโดนปิดร้าน ชั่วคราวไม่มีรายได้แน่นอนเลยในเดือนเมษายนนี่เรียบร้อยเลยขาดรายได้นะครับนี่นะครับข้อที่16ท่านได้รับผลกระทบตั้งแต่เมื่อไหร่ นะครับผลกระทบก็ ช่วงที่เกิดโควิดเลยนะครับมีนาคมนะครับ นี่นะครับ ข้อที่17ก่อนเกิดสถานการณ์โควิดยอดขายเฉลี่ยต่อเดือนของท่าน ประมาณเท่าไหร่ ก็กรอกให้ตรงกับเมื่อกี้นะครับ คล้ายๆกันอันนี้เขาถามว่าก่อนเกิดโควิดนะครับไม่เกิน 30,000 นะครับเพราะเรารายได้เรา 5,000 ถึง 10,000 บาทนะครับ ข้อที่18นะครับท่านจำหน่ายสินค้าประเภทใดมากที่สุดนี่นะครับ ในตัวอย่างนี้ก็จะกรอกเป็นเสื้อผ้านะครับเพราะเขาขายเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับข้อที่19ปัจจุบันท่านอาศัยอยู่ที่ใดก็เลือกเป็นพักอาศัยของตนเองไม่มีการ ภาระนะผ่อนเช่าบ้านแต่ถ้าใคร เช่าบ้านอยู่ก็เลือกเป็นพักเป็นบ้านเช่าก็ได้นะครับตรงนี้ นะครับ ข้อที่20นะครับโอ้โหมากันถึงตรงนี้เยอะนะครับข้อมูลที่ให้กรอกเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ท่านใช้บริการขนส่งสินค้า จากผู้ให้บริการ รายใดบ่อยที่สุดนะครับก็มีไปรษณีย์ไทยมีเคอรี่มี SCG อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลือกไปนะครับ ถ้าไม่เคยส่งก็เลือกไปไม่ได้ใช้บริการนะครับ ข้อที่21ก่อนเกิดสถานการณ์โควิดสถานที่ ค้าขายของท่านเป็นแบบใด เช่านะครับถ้าเป็นตลาดนัดเนี่ยต้องเช่าพื้นที่แน่นอนนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นกรอกบุคคลอ้างอิงนะครับและอันสุดท้ายสุดก็จะเป็นการกรอกสถานที่ลงไปนะครับ นี่นะครับ จากในตัวอย่างก็กรอกเป็นคุณแม่นะครับคนในครอบครัวนะครับ เป็น FC ผมเองนะครับนี่นะครับก็เป็น บุคคลที่ให้การช่วยเหลือกันมาตลอดนะครับก็ผมก็ได้ช่วยเหลือในการกรอกข้อมูลนะครับและให้ ข้อมูลต่างๆความรู้ต่างๆนะครับอันสุดท้ายก็จะเป็นสถานที่นะครับตรงนี้มีปัญหามากนะครับคนที่กรอกไปแล้วเนี่ยนะครับก็มีการแชร์กันออกมาว่าเมื่อกรอกสถานที่ไปแล้วเนี่ยมันไม่ ระบบมันไม่ดึงข้อมูลนะครับ เนี่ยนะครับเมื่อเรากดปุ่มสีเขียวเนี่ยยืนยันการนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ มันไม่ดึงข้อมูลนะครับมันไม่ดึงข้อมูลตำแหน่งเนี่ยนะครับต้องฝากถึงผู้พัฒนาระบบด้วยนะครับว่าตอนนี้นะครับ เนี่ยนะครับอันเนี้ยยืนยันอันเนี้ยได้นะครับแต่ถ้าเป็นของคนอื่นนะครับ มันไม่ดึงนะครับข้อมูลจากตำแหน่งนะครับตรงนี้มันยังมีพบข้อผิดพลาดตรงนี้อยู่ก็ต้องขอฝากผู้พัฒนาระบบไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับในช่วงเช้าเนี่ยมันยังเป็นแผนที่อยู่นะครับแต่เมื่อปรับระบบมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยวันที่ 11 และ 12 เนี่ยท่านเนี่ยที่ได้รับสถานะนำส่งข้อมูลเพิ่มเนี่ยจะต้องรีบลงทะเบียนนะครับเพิ่มข้อมูลต่างๆให้เสร็จภายในวันที่ 11 และ 12 นี้เท่านั้นนะครับเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการที่จะได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือในวันจันทร์นี้นะครับนี่นะครับก็ต้องขอย้ำนะครับใครที่ได้รับสถานะนี้แล้วนะครับก็รีบนำส่งข้อมูลไปกรอกข้อมูลกันให้เรียบร้อย ให้ถูกต้องทั้งหมดตามที่ผมได้ทำคลิปสอนไว้เมื่อสักครู่นี้แล้วนั่นเองนะครับมันก็ไม่ยากเท่าไหร่ซึ่งในแต่ละอาชีพเนี่ยนะครับจะมีการกรอกข้อมูลที่ไม่เหมือนกันบางคนกรอก20กว่าข้อบางคนกรอกแค่เพียง 12-13 ข้อเท่านั้นเองนะครับสำหรับในเรื่องนี้นายเอกก็ต้องขอเน้นย้ำและฝากกับทุกท่านไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าใครที่กำลังรอนะครับการตรวจสอบซึ่งสถานะรอการตรวจสอบเนี่ยมีจำนวนเป็นล้านๆคนกันเลยทีเดียวนะครับก็ต้องฝากพ่อพี่แม่ป้าให้อดใจรออีกสักนิดหนึ่งนะครับการตรวจสอบนะครับจากระบบเนี่ยนะครับมันจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับเพราะมีคนจำนวนเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งท่านอุตมะก็ได้มีการแจ้งออกมาแล้วว่าจะทำให้เป็นธรรมมากที่สุดนะครับซึ่งก็ต้องขออีกเรื่องหนึ่งนะครับฝากไว้สำหรับคนที่ไปโพสต์ต่างๆผ่านสื่อโซเชียลต่างๆตรงนี้นะครับท่านลวรณได้ดำเนินคดีไปถึง5คดีแล้วนะครับสำหรับใครที่ไปโพสต์ต่างๆที่ทำให้เข้าใจผิดนะครับกับในเรื่องของการได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทตรงนี้นะครับนี่นะครับก็มีการดำเนินคดีกันจริงๆแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำเข้าข้อมูลคอมพิวเตอร์นะครับที่ไม่ถูกต้องนะครับแสดงความเป็นเท็จอะไรอย่างนี้นะครับก็ น่าจะมีการดำเนินคดีเพิ่มเติมกันอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะหลายคนหลายท่านก็มีอารมณ์นะครับบางคนผมก็เข้าใจนะครับว่าบางทีมันรอนานแล้วบางที ปากท้องมันรอไม่ไหวนะครับตรงนี้นะครับก็ต้องขอฝากกับทุกท่านทุกคนด้วยนะครับนายเอกขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนที่รับชมรับฟังคลิปนี้อยู่นะครับเพื่อ ผ่านวิกฤตการณ์ตรงนี้ไปให้ได้ทุกท่านทุกคนนะครับก็ขอ ฝากกับพ่อพี่แม่ป้าและเป็นกำลังใจให้กับพ่อพี่แม่ป้าทุกท่านทุกคนตรงนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบอกว่าฟ้าสดใสยังมีให้กับทุกท่านเสมอนะครับฟ้าหลังฝนดีกว่าเสมอนะครับก็ต้องขอบอกกับทุกท่านตรงนี้เลยนะครับขอบพระคุณจริงๆนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนายเอกมาจนถึงวินาทีนี้นะครับไม่รู้จะ พูดออกไปเป็นคำอะไรนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณจากใจจริงนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอข่าวนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ